ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระขุนแผนพิมพ์พระประธานกันนะครับกู่วัดบ้านกร่างครับ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระเนื้อดินเผา อายุการสร้างเนี่ยก็หลายร้อยปีขึ้นไปแล้วนะครับ พุทธคุณของพระขุนแผนกู่วัดบ้านกร่างเนี่ยก็ จะเน้นหนักไปทางด้านเมตตาและก็แคล้วคลาดและก็ ยังมีความคงกระพันเป็นเลิศอีกด้วยครับ นี่คือตำนาน พระขุนแผนของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับน่าเก็บสะสมครับ คราบกุเนี่ยยังติดอยู่รอบบริเวณขององค์พระครับ เป็นพิมพ์พระประธานครับ การจะเล่นพระขุนแผนกู่วัดบ้านกร่างเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับ ความเก่าของเนื้อพระเนี่ยจะต้องได้ด้วยนะครับกับอายุของพระครับ สภาพใช้ครับสำหรับพระขุนแผนองค์นี้ครับ ภาพขยายครับ ดูความเก่าของเนื้อพระนะครับ ครับด้านหน้า พระขุนแผนกูวัดบ้านกร่างครับพิมพ์พระประธานครับ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเจอแต่พระขุนแผน เนื้อใหม่ๆครับ เสริมขึ้นมาแทนครับ วันนี้ก็เลยเอาพระขุนแผน เนื้อเก่าๆแบบดูง่ายๆมาให้ชมกันครับ ครับด้านหน้าขององค์พระครับ ด้านหลังขององค์พระขุนแผนกู่วัดบ้านกร่างครับ ดูความเก่าของเนื้อพระไปนะครับ ครับพระคู่ครับ ดูความเก่าของเนื้อพระขุนแผน ของแท้ไปนะครับ ครับด้านหน้าครับ ดูความเก่าความแห้งของ เนื้อพระดินเผาที่มีอายุหลายร้อยหลายร้อยปีนะครับ ครับ ด้านหลังองค์พระขุนแผน กูวัดบ้านกร่างครับ พิมพ์พระประธานครับ ดูความเก่าของเนื้อพระนะครับ ด้านข้างครับ ครับด้านข้างครับ เนื้อพระเนี่ยจะต้องมีความเก่าจริงครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ จะชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ